สูตรนี้นะคะจะใส่เนื้อฟักทองลงไปด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไส้ครีมชีสนะคะ ไส้งาดำค่ะ ฉ่ำๆเต็มคำแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ลุงจะพาทุกคนมาทำขนมปังคีโตฟักทองนะคะ ไส้ครีมชีสแล้วก็ไส้งาดำค่ะ เนื้อขนมปังนะคะ นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เนื้อฟักทองที่สุกแล้วนะคะ ประมาณ 150 กรัมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ 25 มิลลิลิตรนะคะ ตามด้วยยีสต์ประมาณ 3 กรัมค่ะ ใส่น้ำผึ้งตามลงไปด้วย 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้ววางพักไว้นะคะ ลองนะคะ เราจะใช้วีตกลูเตนประมาณ 90 กรัมค่ะ โอ๊ตไฟเบอร์ 30 กรัมค่ะ แป้งลูปิน 25 กรัมนะคะ น้ำตาลหล่อฮังก้วย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ MCT Oil Powder ช่วยเพิ่มความหอมมัน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เกลือชมพูครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยแซนแทนกัมเศษ1/4ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสมของแห้งนะคะ ให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมของแห้งนะคะจนเขาเข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไก่1ฟองนะคะ และตามด้วยเนื้อฟักทองที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เนื้อฟักทองสุกแล้วนะคะ ประมาณ 150 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ พอเรานวดแป้งจนเริ่มเข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปค่ะ ลุงจะใช้เนยประมาณ 25 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราจะนวดแป้งกับเนยนะคะ ให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดแป้งจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาขึ้นรูปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของไส้ครีมชีสกันนะคะ ใช้ครีมชีส 150 กรัมค่ะ ลุงจะใส่น้ำตาลหล่อฮังก้วยเพื่อเพิ่มรสหวานนะคะ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราจะใช้ส้อมนะคะ ค่อยๆบี้เขานะคะ ให้ครีมชีสกับน้ำตาลเข้ากันดีค่ะ พอเราผสมครีมชีสกับน้ำตาลจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็พักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำมาขึ้นรูปกันค่ะ ลุงจะแบ่งแป้งเป็น 6 ส่วนนะคะ จะได้ส่วนละประมาณ 75-76 กรัมค่ะ เราจะนำแป้งนะคะมากดให้เป็นแบนแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะใส่ไส้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ไส้ครีมชีสลงไปค่ะ ไส้ครีมชีสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะห่อไส้ ค่ะ จากนั้นเราก็จะคลึงให้เขาได้ทรงกลมได้รูปสวยงามนะคะ ไส้หมดแล้วค่ะ ไส้ครีมชีสหมด เดี๋ยวลุงจะใส่เป็นไส้งาดำลงไปแทนนะคะ ถ้าใครมีไส้อะไรที่ชอบนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ หรือเราจะทำเป็นแบบบันฟักทองนะคะ ไม่ต้องใส่ไส้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวลุงจะใส่ไส้งาดำลงไปนะคะ กันลืมค่ะ จะใช้งาดำแปะที่ก้นเอาไว้ ว่าตัวนี้เป็นไส้งาดำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราขึ้นรูปขนมปังฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งรอบที่2ค่ะ ก่อนที่จะนำไปเข้าอบนะคะ พักแป้งรอบที่2ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ เราจะนำขนมปังฟักทองนะคะ ไปเข้าอบกันค่ะ แป้งนะคะ วางบนกระดาษไขค่ะ แล้วก็ นำไปเข้าอบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไม่แรงมากนะคะ แล้วก็เวลานะคะ ประมาณ 17-18 นาทีนะคะ ใช้ไฟ 130 นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงเชือกออกนะคะ พอตัดเชือกแล้วก็ค่อยๆเลาะเชือกออกแบบนี้ค่ะ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนื้อขนมปังเขาจะติดขาดออกมาด้วยนะคะ แล้วก็จะไม่สวย ต้องค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค ในด้านหลังนะคะ แล้วก็ค่อยๆเหมือนกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาออกเลย ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้ก้านอบเชยนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขนมปังฟักทอง รูปร่างหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เนื้อขนมนะคะคือนุ่มมากๆเลยค่ะ สีสวยด้วยนะคะ นี่ด้านในนะด้านล่างนะคะ เป็นไส้ครีมชีสแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นไส้งาดำนะคะ ฉ่ำๆเต็มคำแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังรักษาสุขภาพนะคะ หรือทานโลคาร์บนะคะ หรือว่าทานคีโต แต่ว่า สามารถทานฟักทองได้นะคะ ก็สามารถทำสูตรนี้ทานได้เลยค่ะ